นะ
กินแล้วกินมาหลายเหรอ
เอา บักนี่ เดี๋ยวพ่อแม่พ่อไปก่อน
หอยไปก่อน ปลาเดือกฮะ
บ่ได้สนใจแม่แท้แม่เลย
แต่แล้วสนใจของกินนี่ ถือลูกไปเลย ตามไปเลย มีช้างงาอยู่ เชือกหนึ่งอยู่นี่ โอ้โห เราก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ ไปไปไปไม่คืนละ ไป กวนพ่อไปพ่อไปกินข้าวไป เดินดักตุ้ยนุ้ยไปหาพ่อ บาดาวบานเนี่ย ดาวบอกผมรอเวลานี้มันนานแล้ว เวลาที่พ่อผมจะกินข้าวนะ ผมจะมากินด้วย
เดี๋ยว นั่งมาที่เสือน้ำ
กินแล้วกินเลยกินแล้ว กินแล้วกินมาหลายเหรอ
เอา บักนี่ เดี๋ยวพ่อแม่พ่อไปก่อน
หอยไปก่อน ปลาเดือกฮะ
บ่ได้สนใจแม่แท้แม่เลย
แต่แล้วสนใจของกินนี่ ถือลูกไปเลย ตามไปเลย
ปิ้งปลาบ่
ปิ้งปลาดาวบอกอยากกินปิ้งปลา เขากินได้ก็แค่ข้าวนะฮะ ช้างเป็นสัตว์กินพืช เดินตามดาวไป ขาจะลากแล้วนี่ผมนี่ ถ้านับรวมๆกันก็ วิดีโอชั่วโมงกว่า
ว้าว
ชั่วโมงอีก20 นาที นั่งเล่นไปนั่งมาก็2 ชั่วโมง เข้าได้ แม่แป้ง2 ชั่วโมง8 วันครับลงมาเลย8 วัน อยู่ได้เป็น8 วันครับ ครับดาวจะ กล่องข้าวน้อยฆ่าพ่อวันนี้
มีของเขาดอกมัน ด่างเลยมัน ง่ายดี เดี๋ยวพ่อกินเนาะ
ไม่ทันใจครับไม่ทันใจ
เดี๋ยว
คำแค่นิดหนึ่งดูตัวผมด้วย ดูตัวด้วยดูดากด้วย
ยืนก่อนมานั่งไม่ได้หรอก
ดูดาก กินปลาอย่างเร่งรีบ ดูดากด้วย
ไม่ได้กินหรอกกินเลย หลอกเขาปลาก่อน
รอเขาปลา ครับ เดินตามพ่อแล้ว
แม่กับพ่อแม่นะ
แม่ทั้งแม่ทั้งลูกครับวันนี้ตามไปกิน นำทีมโดยดาว
แม่กับพ่อแม่พ่อก็ไม่ได้กินหรอกโอ้โห
ตามด้วยแป้ง ข้าวนี่หอมอร่อยนะ มาแล้ว ไปแป้งไป ตามไปแป้ง ครับล่อเข้าป่าแล้ว ล่อดาวเข้าป่าครับ เองไปกินหญ้าหนุนดาว ไปกินในป่านู่นนะ หนีดาวครับสกินการกินข้าวหนีช้าง เอา คนมานี่แล้วครับ เอาดาวอยู่ในป่าอยู่นู่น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  ดูนะว่าโดนพ่อหลอก เองโดนพ่อหลอกแล้วอุ้ยโกรธไหมนั่นโกรธไหมนั่น เอาได้ยินเสียงพ่อแล้ว เดินมาเดินมา พ่อนี่ก็หลอกน้องดาวได้ลงคอนะ ผมอุตส่าห์ไปหาพ่อนะเฮ้ยมันมาทางนี้แทนวะ เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน ไม่เกี่ยวเด้อพ่อเองโกหกเองเด้อ พี่เสือไม่รู้เรื่องเลยเด้อ มาตามหาพ่อครับ เอ๊ะพ่ออยู่ไหนวะ เดินลอดใต้ท้องแม่อุปสรรคนิดนึง ตรงที่ อ้วนเกินไป เอ้าพ่อไปไหนวะพ่ออยู่นู่นนะกินข้าวอยู่นู่น นิ่งอยู่ฮะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อเอง ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงแล้ว ดมกลิ่นไปแล้วฮะ อ๋อไม่ไปไม่ไปไม่ไป กินข้าวอย่างมีความสุข ไม่มีไอ้เจ้าขี้ดื้อไปกวน ขึ้นไปเล่น ต้นไม้แล้วนั่น เอื้อเอื้อเอื้อ เห็นแต่ตูด เห็นแต่ดาโอ้ เอส ซูเปอร์สตาร์ดาวมงคล เฮ้ยเฮ้ยเห็นพ่อแล้ว ตามอีกแล้วหนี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 ก่อนหนีก่อน ดาวบอกไม่ตามก็ได้วะ ไม่ให้กินไม่ตามก็ได้วะ เล็งอยู่เล็งอยู่ มาลุ้นกันนะครับว่าดาวจะตามพ่อไปไหม และแล้ว ดาวก็ตามไปครับ ตามไปไหม ตามไปครับ เห็นแต่ตูดตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเดินมาแล้ว ไม่ตามครับ แวะเข้าป่าก่อน แวะเข้าป่าข้างทางก่อน ไปครับไปหากินน้ำกับพ่อนู่นนู่นนู่นโอ้โอ้โอ้วิ่งไปแล้ว สงสัยหิวน้ำ กินน้ำเสร็จก็ล้างไม้ล้างมือนะ
โอ้ย
ยังกวนได้ครับยังกวนได้ เอ้า มีสางง่าอยู่นี่ นี่เด้
อันนี้เอาดาว
อุ้ยนี่ไหม
เอาเนี่ย โอ้สั่งนุ่นตัวนี้แม่นเกือบสั่งแล้วไปหาสั่งเขา
แมน บ่คือบ่คือลูก นี่อุ้ย เขาว่าอยู่เสียงเหี่ยง อุ้ย มีช้างงาอยู่เชือกหนึ่งครับ อุ้ยถ่ายมา8 EP เพิ่งรู้ มีช้างงาอยู่นี่ หนึ่งตัว เกือบแล้ว ไอ้ดาวก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับตะกี้ไม่ได้คิด ถ้ามันหลุดไปฝั่งนู้นนี่สวยเลยนี่ อุ้ย พ่อนี่เขารีบมัดเลยครับ รีบมัดเลยครับกลัวดาววิ่งไปไอ้ดาวมันก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้ นี่ ดีมันไม่ไปหาช้างเขา ผมจะไปแวะไปดูนะว่าช้างอยู่ตรงไหน ดาววิ่งเล่นอยู่ตรงนี้ตะกี้ วิ่งไปวิ่งมา ผมก็ว่าเอ๊ะเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรตะกี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มีช้างงาอยู่ เชือกหนึ่งอยู่นี่ โอ้โห แต่เราก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ ไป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 ไม่คือละ อันนี้ก็คงเป็นฤทธิ์ของช้างงาแน่ๆเลยนี่ พ่อดาวก็รีบนะครับ จับเอาเลย เล่นกันตั้งนานไม่รู้ว่ามีช้างเขาให้ดาวหลุดไปหานี่ซวยนะ แม่เขานี่ ไม่คือไม่คือไม่คือ เออเอาเลยเอาเลย เอาเลยกินเลย ดาวกินน้ำหิวน้ำ
น้ำแดดเหรอ